สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้พาพี่พาน้องมา มันก็จะหาปูหาปลาแล้วครับวันนี้ครับ อยู่ไทยหนองกุดกาคือเก่าครับ หนองกุดค้าครับบ้านกุดค้าครับอำเภอทุ่งฝนครับจังหวัดอุดรธานีครับ ครับมื้อนี้ก็เลาะมาเบิ่งอีกครับมื้อนี้มีหลาย เซียนนะครับเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ออกมาสวยจังเลยครับ เอาครับมื้อนี้ก็ เซียนแหหลายคนนะครับ มามาทางบ้านไหนแม่น
บ้านโนนหอมจ้ะ
บ้านนนนนหอมมาไกลๆเขาเลยครับ
ค่ะ
บ้านพี่บ้านน้องกันนะครับเนาะ เอาครับเดี๋ยวมา รอลุ้นเบิ่งป่าน้ำกันเพื่อนครับ ไม่นึกว่าเป็นสิบแล้วครับเซียนแห
ไปตัวเดียว
อันนี้คือ ทั้งลากแหนะครับทั้ง ลากแหลาก ทางแง่งและแรงด่างนะครับนะ น้ำกระบอกหลายครับมื่อนี้ครับน้ำเป็นสูบใส่หน้าปังนะครับเนาะ
เขาหน้าปังปุ่นงามอีหลี
<laughs> เอาหน้าปังงามเลย
คุณน่ะเพิ่นโซ่ปี้พวกตึกแหละบานนี่ ตรงยานน่ะหน้าก็หลอดซ่อนนะ
ถือตัวใหญ่หน่อยยังทีเนาะป่าคือบ่ถือตัวใหญ่เนาะบัดนี้
ยังเทียจังสั่นวันนี้
เมื่อวานนะครับเมื่อวานเพิ่นก็มาแต่ว่าเมื่อวานบ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ
นี่ว่าเอาเลยว่าน้ำสิบกบุรีห้วย ไปมันก็ได้
เขาเจ้ากองมาใส่หมู่ขึ้นนี่
โอ้ตายตาย
เขาเจ้ายานำว่าพ่อใส่เขาเจ้ากองสูงขึ้น
อัน มันสูบเหมือนยังหน่อยแห้งสนุกจับก็นี่เลย <laughs> เอาครับ มาแต่บ้านเดียวกันหมดบ่เนี่ย
แม่นจ้ะ
เออ ในบ้านโนนหอมแล้วกันเนาะผู้ใดผู้ใดบ่อยากอยู่บ้านโนนหอม <laughs> บ่บ่ซั่นวะ <laughs> เด้
เอาให้จานจอบมาดิ
สิมาพี่แล้วละ เอา ใส่ตะเปียดิ เอากระมัง
ครับปลา เป็นปลาขาวครับ ปลาขาวน้อยหลายนะครับเนี่ย
ไปลากไปหอดดังรถดูพ่อเนี่ย
ปลายังครับได้ ได้ปลานั่งนะครับเนี่ยนี่ปลานั่ง นี่ปลานั่ง นะครับ เจ้าใหญ่ หลายคนแน่ครับเลย สิบกว่าคนครับมันครับเส้นเหีย เป็นการตรง เสาร์อาทิตย์ก็มีครับนักเรียนกันมานำ มาลากแหกันไปครับเป็นการ ลากแหอะไรกันไปเลย ไม่ต้องพอกัน
พ่อเราบ่แหเด้อพ่อเราบ่ดัง
เขาจะจ่ายกันเนี้ยนะคือทำไมเงาเก็บจะปลามาใช่ลูกมันยังไม่เห็นบ่
ครับ ปลาขาวนะครับ ขาวปลา แง่งนะครับ
เขาจะจ่ายนักขาปลาข้าวเยอะมึง
วันในปลาข้าววะ โอ้วันบ่ได้มาถ่ายแล้วก็พอเราได้ปลาข้าวใช่ไหม เจ้ อันนี้คือกัดไว้มันบ่ไล่แผนบ่เนี่ย อ๋อก็จะกัดนะครับ กัดไว้ทั้งหน้าครับแล้วก็จะไล่ป่าเข้าไปเนาะครับเนาะ
มาไปแล้วเดี๋ยว
กล่องก็บ่มาอ่านเบิดเฮียนเนี่ย
กองเสียกับหลายคนนะครับกองเสียนี่ <laughs> เออหากินข้าวปลาเลยครับเออเสียเป็นยังแล้วกินข้าวปลา <laughs> ครับผม
เอาจังว่าอาว่าไปกินข้าวไปกินข้าว
อืม อืม อืม
พวกเราก็จะปูจาจะปุ่น
<laughs> เออ
ตามต่อกันนะ
<laughs> พี่บางคนกัดไปครับ มันจะไล่เขามาแล้วก็ ด่างปิดกัดไว้นะครับเนาะ
เติมมันหนีมือน้องคือเก่า
แล้วดังไปไล่เดิน
ครับ ครับ ปลาขาวครับเต็มแหแล้วครับปลาขาว วานห่าวเอานะครับ โอ้ครับ
ไปเก็บในน้ำก็แล้วท่านแหล้ว
อืม เต็มแหเลยครับปลามัน ขึ้นมาปลดนักเรื่องแบบเลย
บ่ต้องถึงตัวเขาดิบ่ได้
ครับ
บ่ได้กะน้ำมังมานำเนาะ
กับข้าว ไปมา
โอ้
นี่ครับนี่
ต่อมาผู้เดียวจะบ่มาเป็นคู่ติ
มาผู้เดียว
คือมีด่าง
บ่มีครู
มันสิไล่มาฮอดนี่สิกัดบ่นี่
คือจะสิกัดติ แล้วถ้าปวดหมูเขาก็มาหอดมาหัน
อะไรเขามากัด
เฮ้ยขนาดแล่นน้ำกลน
คือว่าสิบ่มาดิ
อืมมาร่วรุ่นหมู่เลยมารุ่นหมู่เลย วันทีเดียว
วันเหียเหียบัดเดียวเดียว มีกะละมัง
หมู่บ้านนี่ก็ไปเอาพักกันมาหลายๆเนี่ยหมู่บ้านนี่ก็จะมาอีก
ที่ตึกไปซื้อมัน
นี่ครับป่านะครับ
กินแน่พะนะ
อืม
โอ้ยทอดแซ่บคือหยัง
นี่ว่า
ปลาซิวนี่เราปลาซิวตัวใหญ่เอ็นสีไทยเนี่ยมันเสียบเนาะ
อืม
ปลาซิวอ่าวแม่นบ่
อืม
เออเออ
เออซึ่งหนึ่งใหญ่ๆใส่ปลาซิวเขาได้ใหญ่
อืม เออปลาซิวเขาปะ
อือ โอ้ยก็ใส่กับสวิงเนาะ ก็ลุกไปล่างอีกแม่นเด้อเนาะ
<laughs> ครับ อืม
ว่าเราบ่ได้จักชีพ
นี่ครับ ผู้ใดปลาหน่อยนะครับปลาหน่อยมันกินหลายแล้วเป็นปลาขาวแล้วก็ปลาซิว อ่าปลาซิวเขานะครับเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งครับว่า สิได้ปลาบักโลบ่ <laughs>
รุ่นกับทะรุ่นเด้
เออ
โอ้สมัยเนาะสมัยปลาตัวน้อยเนาะ เฮียอยู่เฮียนบ่ได้กิน ว่า
อืม
จะน้อยพุ่นละ ให้มากินก็สวยน้ำหมูได้ไหมว่าหมูว่ากินก็สวยทงแซ่บแซ่บ
กินก็สวยกันนะ
ขาบขวางเหรอติ
ว่าเบิ่งอีก
มันตักขอน้องขับข้อเนี่ย
หลังหนึ่งครับ
เอาเอาเอาเฮ็ดสิดีสิไหม
<laughs>
ตายลูก
โอ้ปลาข้าวของตัวใหญ่เลยเนาะ
เออ
ครับของ
ตวงหน่อย เห็นเพิ่นมากับมาน้ำเพิ่น
อืม
อืมนั่นน่ะเพิ่นเป็นจังซั่นล่ะ
เราก็จะว่าไว้ขี่ข้าน
พอดีมกครับงาม
มกว่า
มกไปเลยนะ เฮ้ยไปเฮ็ดจังไดกิน
ใส่บักเน่าเหรอ
เออ
เดี๋ยวเบิ่งตะข้าวเขาเจ้าตะข้าวพญานาคไม่ได้ตาย
เออ
ตากันขวางนี่ละเขาเจ้าหยอดใช้แก้ว
อืม
ไปท่าน
เออเขาจะวันถือแก้วมันดูกอ่อน ก้างอ่อนแม่นอยู่บ่
ไปท่านเราเอาคักคนแล้วผมไม่ได้ปันกุ้งเหรอ
แต่ละผู้ใหญ่ของอยู่ไสล่ะ
จานจานแซ่บเลยจานวะ
ตาพูนอยู่ไส
เอิ้นเฮา
บ่กล้ากินดอก
บ่กล้าแล้ว
ครับ
เขาจะว่ากลางมันอ่อน
อืม
คันบ่ปลดออกมันปะทะข้อคนนี่ล่ะ
อืม
ถ้าขับขอกับเอ้ยนี่
ก็ปองไว้ข้างกับปาก
เอาหอยใส่ถุงนึง
จะถ้วยสองถ้วยครับ
ก็จะ
อันนี้ปลาน้อยนะครับเนี่ย
หลายแล้ว
เราเบิ่งปลาใหญ่เพิ่นอีกบัดนี้ ปลาใหญ่บ่ทันได้หานะครับ ช่วงนี้ไล่เข้ามาก่อนครับ อันนี้มันแห่แห่ทีนบ่พ่อ แห่ที เอาเลยครับ ได้ก็ยังตัว ได้อยู่บนไหลครับ แล้วตัวคนได้หลาย เดี๋ยวเบื้อง หลังหนึ่งครับ หลังนี้ได้หลายนะครับ ปลาขาวครับปลาขาวปลาตองนะครับ ปลานั่งกันนี่ครับปลานั่งหน่อยนะครับ
นั่นเด้ บ่
ปลาแง่ครับปลาแง่ปลาขาวนะครับเนาะ
ตัวใหญ่น้ำเต้นหัวไปจานมาเอามันเต้นน้ำตัวนี้ปะนะ
ตัวใหญ่เต้นออกตัวน้อยมันยั่ง
ตัวน้อยยั่ง
เต้นตัวใหญ่เต้นตัว ตัวน้อยเต้นตัวใหญ่ยั่งยั่ง
น้อยมันก็เต้นแล้วเต้นบ่สูง
อ๋อครับเหมือนครับผมครับ อันนี้แก้วมันบ่ มันครับมัน ลากแหแก้แหครับผม
แก่แก่ก็ไม่ใช่หรอ
เต็มเลยครับ
บ่บ่แก่ละ
เรื่องเงิน ขอนไม้ครับ เรื่องป่าครับเรื่องป่าเรื่องขอนไม้ครับ เอาวิ่งตรงอะไรเอาวิ่งตรง
บอกให้ระวังปากข้าวของเด้อยังบ่ระวังอยู่ติ
ได้ได้แล้ว
โอ้ยบ่ขอโทษ
เอา
มันน่ะ ยิงบ่ขวมแหบ่ขวมกันนะบ้านเขาเพราะมันตกนะ
มันจะลงมาทางกันเลย น้ำเลิกเด้อ
มาเก็บปลาไฟไฟใหญ่ไม่ละ
ไปลงมาแต่
เออไปมาตกน้ำซ้ำซะ
ปรากฏนะพอแล้วเลยปรากฏหน่อยครับ กดหน่อยเดี๋ยวนี้ครับ
เออเอาออกเด้อ
เอามาเครื่องเดียวก็ได้แล้วเอาใส่
เอาลูกเอานี่ครับ เอานี่พอเราได้ปลานั่งปลาเสี่ยมครับ พาเบิ่งปลานั่งปลาเสี่ยมครับ เป็นปลานั่งนะครับ ลำตัวงามครับ
เจ้าผู้ไปอาก็มาทางล่าง บอกจะมึงเพื่อนกันทั้ง